คืนหนึ่งฉันนัดเพื่อนอีกสองคนให้มาค้างคืนที่คอนโดของฉัน หลังจากที่กินขนมและพูดคุยกันจนดึก เพื่อนคนหนึ่งก็หยิบกระดานผีถ้วยแก้วออกมาชวนเล่น แน่นอนว่าไม่มีใครปฏิเสธ เพราะพวกเราเล่นผีถ้วยแก้วกันบ่อย แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นผีถ้วยแก้วในคอนโดของฉัน พอเล่นไปสักพักก็ปรากฏว่าคำตอบจากผีถ้วยแก้วในวันนี้แม่นยำกว่าปกติ และวิญญาณบอกว่าตนเป็นคนงานก่อสร้างที่เสียชีวิตตอนสร้างคอนโดนี้ แต่ทุกคนในกลุ่มก็คิดว่ามีคนแกล้งดันแก้ว ฉันจึงถามไปว่า เขาสามารถทำอะไรที่เป็นการพิสูจน์ว่าเขามีจริงได้หรือไม่ แก้วเลื่อนไปที่คำว่าใช่ และเลื่อนต่อไปหยุดที่คำว่าออก อึดใจต่อมาก็มีเสียงเคาะก๊อกก๊อกดังขึ้นที่ประตูกระจกตรงระเบียงของคอนโด ผ้าม่านและไฟระเบียงยังคงเปิดอยู่ทำให้มองเห็นวิวภายนอกที่มืดมิดได้อย่างชัดเจน ไม่มีใครอยู่ข้างนอก และที่สำคัญ พวกเราอยู่ชั้นที่ยี่สิบ